สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาติดตั้งร่มกันแดดรถยนต์ Novawista นะครับร่มตัวนี้นะครับเป็นขนาด ห้า เมตรครับผม อันดับแรกนะครับ ก่อนที่เราจะติดตั้งเราก็เอาขึ้นไปวางบนหลังคานะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราดูใต้ฐานนะครับว่ามีสายอะไรติดหรือเปล่า ถ้าไม่มีนะครับให้เราดึงคันโยกสูญญากาศลงมานะครับ เพื่อที่จะให้ตัวฐานนะครับ ดูดกับหลังคารถนะครับ แล้วก็ลองเขย่าดูว่ามันดูดไหม ครับผมหลังจากนั้นนะครับให้กดสวิตช์ on หลังจากกดสวิตช์ on เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดรีโมทกางออก ครับหลังจากกางเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีสายยึดกันลมนะครับ ทั้งหมด หก จุด ครับผม ก็จะมีด้านหน้า สอง จุดนะครับ ด้านหน้า สอง จุดก็จะมีล็อกกับตัวกระจก สอง ตัว ครับ แล้วก็ล็อกกับล้อ แล้วก็จะมีล็อก ท้ายรถนะครับ อีกหนึ่งตัว ครับ หลังจากที่เราล็อกแล้วนะครับ เราควรที่จะปรับสายกันลมนะครับ ให้พอดีกับ ตัวรถโดยที่ไม่ตึงเกินไปแล้วก็ไม่หย่อนเกินไป หลังจากนั้นนะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ ให้ครบทั้ง หก จุด ครับผมก็ ครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาเปิดที่ตัวรถนะครับ เพื่อที่จะเอาสาย สายนิรภัยนะครับ ไปอยู่ในตัวรถแล้วก็ปิดทับไว้ เพื่อป้องกันการโจรกรรมนะครับ ขั้นตอนการเก็บนะครับ ก็ให้เรามาปลดสายกันลมนะครับ ให้ครบทั้ง หก จุด หลังจากที่ปลดสายกันลมครบทั้ง หก จุดแล้วนะครับ เราก็กด สวิตช์ เพื่อที่จะให้ร่มหุบนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เอาสายนิรภัยออกมานอกตัวรถนะครับ ปิดสวิตช์ออฟนะครับ ยกคันโยกขึ้น แล้วก็ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ